อะไรที่ทำให้ฉันเป็นสุดยอดมือระเบิด ถ้าฉันไม่ใช่สุดยอดมือระเบิดป่านนี้ก็คงไม่มานั่งอธิบายให้แกฟังตอนนี้หรอกเว้ยข้าพวกเบม แกยิงได้แค่นี้เองเหรอวะฮะ รู้ไหมความอันตรายของระเบิดเพียงแค่ผงโพแทสเซียมเกินไปนิดเดียว หรือกล้ามเนื้อคุณกระตุก มันจะระเบิดเป็นโกโก้ครันช์ จุดอ่อนของฉันคือตรงนี้แหละ ตาของฉัน ไอ้พวกศัตรูชอบเรียกฉันไอ้บอด ไอ้บอด ฉันโคตรเกลียดคำนี้เลย หรือบางครั้งมันก็เรียกดำทำบินอย่างเงี้ยใครจะไปรับได้ใช่ปะ
ไม่จริงซะหน่อยนายแค่ตาบอดและตัวดำเฉยๆ
เอาไอ้ฮาดิถ้างั้นถ้าฉันตาบอด ฉันก็ขอตาบอดแล้วเก่งกว่าไอ้พวกที่มันมีตาสองตาแล้วกัน ดูสิ ตาสองตาของมัน <laughs> ให้พวกมันได้ลิ้มรสของผงโพแทสเซียมไนเตรตและลองกับทักษะมือระเบิดของฉัน และพวกมันจะได้เข้าใจว่าการล้อฉันเป็นไอ้บอด ซึ่งพวกแกนั่นแหละที่ตาบอดว้า ฮ่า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 เป็นไงล่ะไอ้พวกคนสมประกอบตอนนี้ดวงตาแทบไม่เหลือสักข้าง อย่าบูลลี่กู แล้วต่อมาตัวฉันเป็นตัวละครตัวที่สี่ซึ่งก็บอกเลยว่า ข้าคือ Demoman ข้าคือโจรสลัดที่พิชิตทุกคนด้วยระเบิดของฉันแต่วันนี้ฉันจะเป็นโจรสลัดลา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 ใครคือโจรสลัดที่แท้จริงฉันนั่นเองฉันคือ โจรสลัด <laughs> ฉันจะเฉือนมันทุกคนเลยซึ่งจริงๆแล้วอาวุธของฉันนี่ก็มีเยอะมากมายเลยเนาะฉันไม่เคยใช้หรอกอาวุธดั้งเดิมของฉันน่ะมันน่าเบื่อแต่ฉันจะเล่นให้ดูแล้วกันแล้วก็ขวดเหล้าคู่ใจของฉันฉันพร้อมฟาดหน้ามันทุกคนแหละเออพอวันนี้ Demoman พร้อมที่จะระเบิดไอ้พวกโง่พวกนั้นเพราะมันไม่รู้หรอกว่าฉันคือนักระเบิดตัวจริงไอ้พวกโง่เอาไปกิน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  <laughs> เอาระเบิดไปกินไอ้พวกเล่าปุ้ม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 สไปจัดมันเลยพวกสับหลังมันอือโอ้เก่งมากเก่งมากเอ้ยไม่ได้ไม่ได้แกอยู่ไหนวะไม่ได้เออแป๊บหนึ่งนะขอกินเหล้าแป๊บ โอเคพร้อมซา พร้อมซาด้วยขวดเหล้า ใครพร้อมจะโดนเอาเหล้าตีหัวบ้างเพราะฉันคือนักรบที่ขี้เมาที่สุด นักรบที่ขี้เมานักรบที่ขี้เมาพวกแกตายซะนี่เนี่ยนี่เนี่ย ใครจะสู้กับฉันล่ะขวดเหล้านี้มันพร้อมจะปะทะกับทุกคนนะเว้ยไอ้บ้านี้ต้องเจอกับฉันเฮ้ยมาดิเจอกันหน่อย มาเจอกันหน่อยไอ้หนูมาเจอกันหน่อย ใครอยากโดนขวดเหล้าฟาดหัวบ้างจ้าฮัลโหล test test หนึ่งสองฮัลโหลจ้าฮัลโหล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  มาดิดิมาดิดิมาดิแอะอ้ากูตาย วิถีแห่งโจรสลัดเฮ้ยนี่แน่จะหนีไปไหนใครจะหนีไปไหนมาเจอกันหน่อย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 สับหัวขาด เฮ้ย medic อยู่ไหนวะ medic medic เออฉันอุตส่าห์มาบูข้างหน้าคนเดียวนี่นะนี่ไอ้ไอ้ไอ้เท่านี้แอะเออเออเออมันติดอาวุธแล้วแฮะชิบหายแล้วชีวิตของโจรสลัดนั้นขี้เมา ใครไม่ขี้เมาไม่ใช่โจรสลัดตัวจริงเพราะความขี้เมาของฉันจะสับหน้ามันสับหน้ามันสับหน้ามัน <laughs> นับสับฉันยอดเฮ้ย medic medic อยู่ไหนวะเนี่ย medic โอ้ฉันจะเป็นสายบู๊ยังไงถ้าไม่มี medic เนี่ยเฮ้ยเอาละไอ้ที่ขอดีดิมาดีดิไอ้งงไอ้งงเวฟสัตว์ไม่โดนฟันไม่โดนแอะกูตายเอาละที่จริงแล้วทักษะของฉันเนี่ยมันเอาไว้บินได้ต่างหากอึ๊บอ่ะระเบิดดิเฮ้ย อึ๊บอ่าแล้วก็ยังไงต่อโอ้โหที่จริงฉันไม่ค่อยมีทักษะในการเล่นอะไรแบบนี้หรอกนะฉันไม่ค่อยเล่นเหมือนคนอื่นที่ใช้ระเบิดพวกนี้กระโดดอ่ะฉันเป็นพวกประเภทที่ชอบวางแผนมากกว่าหายแล้วไอ้พวกเราเหลืออีกห้าวิเท่านั้นเราก็จะแพ้แล้วพวกเรางั้นสู้แบบเท่ๆแล้วตานสปาร์ตา ตายพวกเราแพ้ราบคาบ Team Fortress สองอุ้ย ฉันคือพี่บิ๊กปืนโต และนี่คือเพื่อนสนิทที่สุดของฉัน เธอชื่อทาชาหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล ถูกปรับแต่งเป็นพิเศษ กระสุนหนึ่งนัดเท่ากับ หกพัน กว่าบาท ยิงด้วยความเร็ว หนึ่งหมื่น นัดต่อนาที และถ้าฉันยิงไปเพียง สิบสอง วินาทีจะเป็นมูลค่าเท่าไหร่ พวกนายลองไปคิดดูแล้วกัน
สิบสองล้านเก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาท
โอ้ใครบังอาจมาแตะทาชาฉันเนี่ย หน่อยแน่ บอดไหนแตะทาชาฉัน
ช่วยอธิบายความเป็นคุณแบบสั้นๆหน่อยได้ไหมครับ
Hey.
อธิบายความเป็นตัวเองอย่างนั้นเหรอ
Hey, heavy.
น่าสนใจครับ
Heavy.
ผมคิดว่า คือแบบ
Heavy.
ชัยชนะขึ้นอยู่กับจำนวนกระสุนที่มีอยู่ว้าย หลายคนชอบคิดว่า Heavy ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ ก็อาจจะจริง แต่ว่า ถ้าพวกมันฉลาดแล้วทำไมมันหลบลูกกระสุนผมไม่ได้ ว้า ว้า ว้าฮ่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 าเป็นไงล่ะไอ้พวกฉลาดทั้งหลาย เรื่องราวของผมก็ประมาณนี้แหละ อยากกินแซนด์วิชเว้ย โอ้แล้วก่อนจบรายการ Heavy Show ผมอยากจะ
ปังแย่ว้าวว้าวแย่นี่แหละนี่แหละเอาไปกินเอาไปกินฮ่าฮ่าฮ่าร้อยเปอร์เซ็นต์บังอาจนี่แหละนี่แหละเข้าหน้า
ถึงเวลาพี่บิ๊กเบิร์นโตจะได้ออกโรงแล้วฮิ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  เฮ้ยเพื่อนทุกคนดูดิอาวุธของฉันมันชื่อทาชาฉันรักมากที่สุดเลยขอกอดหน่อยโอ้เบดิกฉันได้ข่าวว่าถ้านายใช้อาวุธนี้เมื่อเต็มหนึ่งร้อย นายจะสามารถทำให้ฉันเป็นอมตะได้อย่างนั้นเหรอเบดิกอ้าตัวฉันเป็นไฟฟ้าไว้เฮ้ยดูสิเอาล่ะเราเตรียมพร้อมรบแล้วนะเพื่อกับทาชาของฉันเอาล่ะทุกคนเตรียมพร้อมรบยิงมันเข้าไป Let's go แต่ฉันจะเป็นแนวหน้าให้ทุกคนเองยี่ห้อฮ่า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  บ้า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 ฮ่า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 เมนิกดันต่อไปดันต่อไป ดันต่อไป ดันต่อไปฮ่าฮ่าฮ่าอีที่นี่นี่แน่ เก่งนักเก่งหนาใช่ไหมหลบลูกกระสุนฉันได้หรือเปล่าฮะ อืออือโอ้ชิบหายละ medic ต้องมีฉันฉันต้องมี medic ดันรถไปดันรถไป เร็วเข้าดันรถไป ดันรถไป ดันรถไปดันรถไป ดันรถไปดันรถไปเร็วเข้าเดี๋ยวฉันจะเป็นแทงให้ฉันจะเป็นแทงแอะฉันจะต้องเอาอาวุธใหม่ของฉันแล้วแหละนั่นก็คือปืนกลแลมโบ้ตามด้วยแซนด์วิชนี่ของโปรดของฉันแล้วก็ตามด้วยหมัดหมีนี่ เพราะว่าตัวฉันนั้นชอบกินแซนด์วิชมากโอ้ขอกินหน่อยแล้วกัน งำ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 อร่อยดีจริงๆใครอยากกินปืนของ Heavy บ้างจ้าไม่ได้ตามฉันมานะแต่ฉันจะพาไปล่าไอ้พวกนั้นจุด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 อาฮะหวัดดีจ้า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 โอ้เต็มไปหมดเลยแอะเฮ้ยฉันว่าเราต้องขึ้นไปด้านบนแล้วแหละเนื่องจากมันดักอยู่ตรงทางอุโมงค์เอาล่ะขอกินเนื้อก่อน <laughs> แกรู้เรื่องเลยเอาล่ะมาพร้อมแล้วเว้ยพร้อมรบฮึบอะอะอะนี่มาต่อยมาต่อยกูต่อยทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยใช้อาวุธไม่ได้ตอนนี้ชิบหายแล้วไม่ได้กูขอโทษเป็นกูคนเป็นกูขอโทษกูใช้หมัดหนีโอ้โอ้หมัดหมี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 กูใช้หมัดหมีทำไมเนี่ยโอ้ชีวิตกูพาไปดิตายโอ้ไม่ทีมเราแพ้เลยขอโทษที เฮ้ยพอฉันเปลี่ยนมันเป็นสีน้ำเงินก็แพ้เอาล่ะกลับมาเป็นสีแดงดีกว่าพวกบ้าพวกนี้แกต้องเจอหมัดหมีของฉันจ้าว่าว่าว่า medic medic อยู่ไหนเนี่ย medic อยู่ไหนโอ้ฉันไม่มี medic เลยเอาล่ะฉันจะดักอยู่ตรงปลายหินนี่แล้วกันถ้ามันขึ้นมามันโดนยิงขี้แตกแน่นอนอะไรแกอะไรแกตายตายอ่ะไม่มี medic medic อยู่ไหนวะเนี่ย ชิบหายแล้วเฮ้ยพวกมันกำลังเลื่อนอุโมงค์มาพวกมันกำลังเลื่อนอุโมงค์มาพวกเราไปดักอยู่หน้าอุโมงค์แล้วเข้าไปดักอยู่หน้าอุโมงค์แล้วแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าโอ้พวกแกโผล่มาสิดูฉันยิงไส้แตกแน่นอนอยู่ไหนอยู่ไหนกันจ้าอยู่ไหนกันจ้าหนูหนูอยู่ไหนกันจ้าฮ่าฮ่าเอาลูกกระสุนแค่ไปกิน medic ตามหลังมาแล้วเข้าทำให้ฉันนะเดี๋ยวฉันจะจัดการมันเองว้าฮ่าฮ่าฮ่าเอาแม็กหมดแม็กหมด medic แม็กหมด medic ทำเรื่องให้ฉันหน่อยนะโอเคเอาละก็จะฮ่าฮ่ายิงไม่โดนกูหรอกไอ้ธนูโง่ชาติไหนก็ยิงกูไม่โดนหรอกฉันเป็นอมตะชั่วคราวโอ้โหนี่นี่ของของมันของของมันต้องโดนพังฮ่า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 ตาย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 แอะ แม็กกูหมดไอ้พวกโง่ตายตายฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ sniper แน่จริงก็หลบธนูจะได้ได้สิกระสุนฉันอยู่นี่เว้ยเฮ้เอาไอ้เดี๋ยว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 อะไรของพวกแกเนี่ยอ้า เป็นนี่อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้พวกเรามันดันรถมาแล้วมันดันรถมาแล้วโอ้พวกเราต้องอยู่และขัดขวางมันให้ได้ไอ้นี่เอาอีกแล้วมันมาอีกแล้วนี่เนี่ยโอเคเคลียร์ไปแล้วสองตัวโอเคอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตายตายโอ้เป็นอีกอยู่ไหนวะ medic medic แกอยู่ไหน โอ้ตอนนี้เนี่ยทีมของฉันในชั้นที่หนึ่งแสดงว่าทีมกูโคตรกากใช่ไหมเนี่ยฉันก็เล่นสุดความสามารถแล้วเนี่ยไม่เข้าใจเลยว่าทำไมยังแพ้อยู่ medic เพิ่มเลือดให้กูที medic กูจะตายอยู่แล้ว medic เฮ้ยแกนี่ไร้ประโยชน์จริงๆเลยตามฉันมานี่ตามมานี่ตามมาโอ้เดี๋ยวจะพาชนะศึกเนี่ยโคตรจะง่ายเลยก็แค่วิ่งเข้าไปหาใกล้ๆศัตรูแล้วก็ยิงแม่งเลยอย่างนี้มันจะยากแค่ไหนเชียววะเฮ้ยตามมาอีกตามมาอีกเดี๋ยวฉันพาไปเซอร์ไพรส์เฮ้ยมันไม่มีอะไรยากเลยก็แค่นี่นี่นี่ยิงมันเลยพวกมันหลบกระสุนของฉันไม่เก่งหรอกมันนี่มันนี่ไปไหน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 แกไปไหนอ่ะอาจจะเสียบฉันเหรอ <laughs> ไม่ได้แอมกูหรอกกูอมตะแล้วเว้ยมันนี่ดิไม่กูฆ่าซะโดยดี อมตะแล้วอมตะแล้วอะอะไรอะไรอะไรไอ้พวกแกทำอะไรอยู่นี่โอ้มันมีเครื่อง teleport อยู่นี่นี่เองมันนี่นี่ไอ้ medic เงาเข้าพวกเราตามมันไว้ตามมันไว้ไม่โอ้ โอ้ปะโถ Team Fortress สอง
ไงเพื่อน ฉันเป็น Engineer นักแก้ปัญหาต่างๆ การแก้ปัญหาที่ว่านี่ไม่ใช่เรื่องความรัก หรือวิธีการหยุดให้ลูกคุณเล่นมือถือ ซึ่งนั่นฉันก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะนะฮะ แต่การแก้ปัญหาของฉันมันเจ๋งกว่านั้น อ่ะแจมแมว ฉันจะยกตัวอย่างให้นายเห็นภาพ สมมุตินะฉันกำลังเล่นกีตาร์อย่างเพลิดเพลินแล้วมันมี sniper อยากที่จะลอบกัดฉันอยู่ด้านหลังมันจะโดนแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ และถ้ามันไม่ได้ผล ฉันก็จะไปหามาเพิ่ม และมันไม่เคยพลาด นี่แหละปืนกล automatic ที่ฉันออกแบบมาให้มีระบบเซ็นเซอร์ไวยิ่งกว่าตามนุษย์ซะอีก เห็นไหมว่ามันเร็วแค่ไหน และถ้ามันเล็งมาที่นาย เตรียมตัวตาย ชัยชนะต้องใช้สมอง เอาละถึงเวลา Engineer ออกโรงแล้วเว้ยเฮ้ยหลีกทางให้กับคนมีสมองอย่างฉันด้วยนะเว้ยเฮ้ยฉันน่ะเป็นวิศวกรที่สามารถสร้างทั้งอาวุธแล้วก็การเพิ่มเลือดแล้วก็การเพิ่มกระสุนของทุกคนได้แล้วก็สร้างจุด teleport ดูสิว่าฉันฉลาดขนาดไหนหน้าที่ของฉันก็คือหยุดยั้งไม่ให้ไอ้รถเลื่อนนี่มันอ้ายใครเผากูเนี่ยใครเผากูโอเคเอาล่ะฉันน่าจะเล่นเกินไปหน่อยฉันจะตั้งจุดยิงปืนตรงนี้ก่อนละกันชั่วคราวเนื่องจากเอ่อเอ่อเฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้สามเก้าแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหกเจ็ดสองแกเป็นบ้าอะไรเนี่ยทำไมแกไม่ไปรบกับคนอื่นแล้วเข้าเราเป็น engineer เราเป็นคนที่มีสมองนะเว้ยแล้วหมอมึงมาฮิวกูทำไมเนี่ยไปฮิว heavy ดิเฮ้ยตั้งอาวุธเร็วเข้าตั้งอาวุธยิงมันยิงยิงบัก Scout นี่ดิเฮ้ยโอ้โหโอ้โหกูไม่ได้โมเลยว่าความไวเซนเซอร์ไวยิ่งกว่าตามนุษย์แม่งช้ายิ่งกว่าตามนุษย์สิอีกอาวุธฉันเนี่ยเฮ้ยบ้าบอจริงๆอ้าวกูแพ้ชิบหาย ชิบหายเอ้ยอย่าทำกูอย่าทำกูอ่ะ เออคราวนี้ต้องเป็นกลยุทธ์ใหม่กลยุทธ์ของเราจะต้องล้ำกว่านี้อย่าให้พวกคนที่ไม่มีสมองมาดูถูกเราว่าเรานั้นเป็นไอ้พวกกระจอกตอนนี้คนอื่นไปรบแทนเราแล้วตอนนี้เราอยู่หลังบ้านเราต้องรีบทำเครื่อง teleport ให้เร็วที่สุดเพื่อไป warp ตรงจุดจุดนั้นเฮ้ยโทษที sniper มัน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 ยังไม่ได้บอกพวกฉัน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 ยังไม่ได้ไปตั้งเลยโทษทีโทษทีโอเคเอาล่ะฉันจะสร้างป้อมไว้ประมาณสัก ตรงนี้ละกันโอเคให้พวกนายนั้นมาเร็วที่สุดเร็วเข้าสิว่าเร็วเข้าสิว่าเร็วเข้าสิว่าเร็วเอาละเอาละเอาอาวุธนายมาลงได้แล้ว Engineer เร็วเข้าเร็วเข้าอาวุธนายอยู่ไหนเร็วเข้ามันมาแล้วมันมาหน้างานแล้ว Engineer มึงทำอะไรของมึงวะเนี่ยวิ่งอ้าจะเผากูไอ้ Pyro จะเผากูแอะ มาคราวนี้ขอใหม่ ขอใหม่ขอแบบคือลือคือลือคราวนี้จะตั้งใจเล่นสร้างเครื่อง teleport ไว้ก่อนเลยแล้วจากนั้น spawn ไปยังจุด warp แรกของเรา ซึ่งก็เฮ้ยไอ้พวกนี้มึงจะขวางทางกูทำไมเนี่ยกูจะเอามาลงเนี่ยเฮ้ยจุด teleport เนี่ยโอ้ปะโถเอ้ยไอ้พวกไร้ประโยชน์ไอ้พวกสมองน้อย น่ารำคาญจริงๆเอาล่ะพวกนายเกิดแล้วจากนั้นฉันจะเอาที่ปั๊มเลือดมาวางไว้ประมาณตรงนี้ พวกนายต้องออกอย่ามาขวางทางกูดิไอ้พวกนี้มึงจะอะไรนักหนาวะเนี่ยเครื่อง teleport ก็ใช้ของกูปะโถนี่จะมาช่วยกูตีทำไมเนี่ยไอ้พวกซื่อบื้อทั้งสองคนเนี่ยไอ้ Demoman มึงทำอะไรของพวกมึงวะเนี่ยรู้ไหมมันตีไม่ได้กูตีได้คนเดียวเว้ยกูเป็น engineer กูเท่านั้นเว้ยที่รู้ไอ้บ้าเอ้ยไปแล้วพวกเราดันมันเข้าไป ดันมันเข้าไป เปิ้ลเจอปืนเอเลี่ยนกูหน่อยเป็นไงเล่า ไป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 พวกเราลุยมันเดี๋ยวกูจะขึ้นไปด้านบนเองไม่ต้องห่วงกูจะขึ้นไปด้านบนเองจากนั้นสร้างป้อมแม่งตรงนี้เลยนี่รู้เรื่องมึงขึ้นมามึงโดนยิงโอ้โหชิบหายมันมีด้านล่างสองตัวชิบหายเออยิงมันยิงมันลูกพ่อยิงมันลูกพ่อเราอุตส่าห์เคมไว้ว่าเร็วยิ่งกว่าสายตามนุษย์เออยิงมันยิงมันไว้เออยิงมันลูกยิงมันลูกยิงมันเก่งมากลูกเก่งมากลูกโอเคเอาล่ะเตรียมย้ายที่เตรียมย้ายที่นี่คือภารกิจของเราโอเคโอเคเอาล่ะเตรียมย้ายที่จุด teleport จะต้องเปลี่ยนที่อย่างรวดเร็ว engineer ทุกคนพวกเราทำหน้าที่ได้อย่างเร็วที่สุดเร็วเข้าวางมาตรงนี้เร็วเร็วเร็ว warp warp มาเลยให้เร็วที่สุดเร็วเข้าทุกคนเร็วเข้า warp เกิดมาตรงนี้แล้ว จากนั้นสร้างป้อมโอเคอ่ะกูตายเอาล่ะพวกเราจะเคลื่อนพลไปอีกนะ Engineer ตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าปากทางแล้วเราต้องวางเครื่องยิงทุกอย่างไว้ประมาณตรงนี้น่าจะพอดีโอเคเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่เรายิงกับมันอยู่ตรงหน้าพอดีเลยโอเค เอาละจากนั้นสร้างปืนป้อมปืนไว้ประมาณเท่านี้น่าจะพอดีแล้วก็โอเคโอเคแล้วกูก็ออกไม่ได้ขวางทางตัวเองไอ้ชิบหายโคตรโง่เลยคนอะไรวะเอาละเนื่องจากไม่มีพวก spy มาตุ๋ยแบบนี้มันทำให้พวกเรานั้นทำงานง่ายกว่าเดิมเยอะโอเคเราจะสร้างจุดเกิดไว้ประมาณตรงนี้ ฮ่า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 พวกมันแพ้อย่างรวดเร็วแน่นอนถ้ามี engineer แบบพวกเราสองคนแบบนี้พวกเราแม่งโคตรตัวทำลายล้างเลยว่ะเร็วเข้าใครก็ได้มาเกิดตรงนี้แล้วก็จัดการมันตรงนี้เลยไปอ้าว spy spy ระวังระวัง spy spy ด้านหลัง spy ด้านหลัง spy ด้านหลังพวก spy ด้านหลัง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 ไม่อ่ะเออไม่นะอาวุธฉันไอ้บ้าเอ้ยอ๋อเครื่อง teleport ชาร์จเครื่อง teleport ชาร์จแล้วเข้ารีบเกิดแล้วตอนนี้เราอยู่แนวหน้าแล้วทุกคนสามารถปั๊มตรงนี้ได้เว้ยมาปั๊มเร็วโอ้โหกูโคตรมีประโยชน์เลยว่ะ <laughs> โคตรมีประโยชน์พวกเราเกิดแล้วเข้าโจมตีมาเลยไป let's go let's go พวกเราจะชนะศึกนี้ไปด้วยกัน ไปแผนของเราคือเผด็จศึกตรงนั้นอ้าวจบเกมกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยปะตัวเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนอย่างฉันที่มันฉลาดเนี่ยเออพวกนายชนะเพราะว่าการเคลื่อนพลของฉันเลยนะเว้ยเนี่ยไอ้นี่ที่มันยืนตัวตรงอยู่เนี่ยอ้าวตาย โอเคเอาล่ะเราชนะศึกนี้ได้อย่างหมูตู้เฮ้อเพราะว่าฉันคือ Engineer ย่า Team Fortress สอง